ทำไมจีนถึงจัดหาปืน m สี่ เวอร์ชั่นจีนให้กัมพูชา และปืน m สี่ เวอร์ชั่นจีนที่กัมพูชาได้รับจากจีนนั้นมีดีอย่างไรมาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยว่าการฝึก Golden Dragon ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กองทัพกัมพูชาเนี่ยได้รับการจัดหาปืน m สี่ เวอร์ชันจีนแบบนี้ ซึ่งมีการใช้งานมาอย่างยาวนานแล้วนั่นเอง และจากคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้เลยว่าทางกองทัพจีนได้ขนอาวุธต่างๆ มามอบให้และขายให้กัมพูชาส่วนหนึ่ง จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีอาวุธที่เป็น m สี่ เวอร์ชันจีนวางขายและวางโชว์ให้ดูอีกด้วย โดยอาวุธรุ่นนี้เรียกว่าปืน Norinco Type ซี คิว นะครับ ใช้ขนาดกระสุน ห้าจุดห้าหก หรือต่างชาติเนี่ยจะเรียกว่าเป็น m สี่ Clone เวอร์ชัน China นั่นเอง โดยความน่าสนใจเนี่ยก็คือสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมแต่งได้อย่างหลากหลายรูปแบบนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามีพานท้ายปรับยืดหดได้เหมือนกับ m สี่ ของอเมริกา มีการติดกล้องเล็งเสริมเพิ่มเติมได้ และถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับ m สี่ อเมริกาทุกประการเลยนั่นเอง และทหารกัมพูชาหลายหน่วย โดยเฉพาะหน่วยอารักขาฮุนเซนเนี่ยใช้ M ใช้อาวุธ m สี่ แบบนี้ของจีน รวมไปถึงหน่วย จี อาร์ เค ของแคมโบเดียเนี่ยนะครับก็ใช้อาวุธ m สี่ เวอร์ชันจีนนั่นเอง ซึ่งสามารถสังเกตนะครับจะมีการแกะสลักคำว่า Made in China ซี คิว ไว้ที่ตัวปืนนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าทหารพม่าซึ่งเป็นมิตรกับจีนเนี่ยก็ใช้อาวุธแบบนี้ และนี่ก็คืออาวุธที่ประเทศมหามิตรของไทย คอยจัดหาให้กัมพูชาอย่างไม่ขาดสายนั่นเอง